สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีพาร์ครัตนาธิเบศร์นะครับผม โครงการนี้จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า MRT บางกระสอ ห้องนี้อยู่อาคาร B-Boy ครับ ชั้น 24 เป็นห้องที่ built-in เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเลย ห้องขนาด 23 ตารางเมตรนะครับผมก็เข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก็จะมีตัวชั้นวางทีวี built-in นะครับ ส่วนทีวีเนี่ยจะเป็นแบบยิงติดผนังให้เลย แล้วก็มีชั้นวางของที่เรา built-in ไว้ให้ด้วย ทีวีจะเป็นทีวีไซส์ 40 นิ้วครับผม ถัดมาเนี่ยตัวโซฟาเนี่ยก็จะเป็นโซฟาผ้าไซส์ 2 ที่นั่ง แล้วก็มีโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับผมตรงนี้นะก็จะสวยๆเลย แล้วก็ตัวห้องนอนเนี่ยในห้องจะมีแอร์ ซัมซุงครับ 1 เครื่อง แล้วก็มีตัว โต๊ะเครื่องแป้งนะครับอยู่ท้ายเตียง ส่วนที่นอนเนี่ยจะเป็นที่นอนไซส์ 5 ฟุตครับ พร้อมฟูกนอน แล้วก็หัวเตียงก็จะ built-in เป็นชั้นวางของ แล้วก็มีตัว ปลั๊กไฟนะครับที่เดินสายไว้ให้ตรงนี้ด้วย วิวของห้องเราจะเป็นวิวที่หันไปทางกับเซ็นทรัลรัตนทิเบศร์มองไปก็จะเห็นตลาดนกฮูก แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นวิว ค่อนข้างแบบเขียวสบายตาครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนครัว ก็ตัวเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาเลย แล้วก็มีตู้เย็นไซส์ 2 ประตูนะครับ เป็นตู้ใหญ่เลยแล้วก็อันนี้คือจุดที่เจ้าของเขา built-in เพิ่มมาก็จะเป็นโต๊ะ จะเรียกว่าโต๊ะทำงานหรือโต๊ะทานข้าวดี ก็จะมีไฟด้านล่างด้วย แล้วก็มีชั้นวางของด้านบนครับตามนี้เลย ส่วนห้องครัวเนี่ยจะเป็นเขาเรียกนะมูลี่ที่ว่า ม่านกันแสงเป็นกันแสง ตรงระเบียงจะมีเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ อยู่ 1 เครื่องด้วยครับผม แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นสุขภัณฑ์ที่ตัวโครงการเขาให้มาเลย แล้วก็พิเศษคือเจ้าของเนี่ยติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มมา ติดตั้งมีฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มให้นะครับ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องด้วย ห้องนี้ โครงการ ลุมพินีพาร์ครัตนาธิเบศร์นะครับผมอาคาร B-Boy ชั้น 24 ขนาดห้อง 23 ตารางเมตร เป็นห้องที่ built-in ทั้งห้องแบบนี้เลย ปล่อยเช่าที่ราคา 7,000 บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ